กันเลยนะครับพบกับผม Tanadol casting gaming TV การที่คุณหน้าตามไม่เคยด้วยครับวันนี้อยู่เกม Ranger Season 3มาต่อกันเลยนะครับ มา เริ่มเลย
ทำไมครับ ไม่ต้อง
ดูเครื่องขอไฟด้วย
วิตามินซี
นะครับนะไป
ที่ผมทำทั้งหมดก็เพราะไม่อยากให้บ้านหลังนู้นมายุ่งกับบ้านเราไงครับ
เริ่มเลยครับ
เชื่อหัวไอ้เรืองเถอะครับ
ไม่เสียงอะไรกดต้องขอไฟเดอร์นะครับนะตอนนี้ก็ชาร์จแบตไว้ด้วยนะครับ
เชื่อหัวไอ้เรือง แล้วถ้าเผื่อสองคนผัวเมียเนี่ย ใครต่อใครแล้ว
โอ้โห
บอกไปไม่มีใครเชื่อหรอกครับชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านเราไม่ได้
นะครับ เออ เฮ้ยมันแหลกจังวะ เออ โอ้ใช้ที่สุดตัวโหดไม้ แม่งขับพาเนี่ย
ยืมตั้งแต่ไม่สิ้นใจยังจางดาวเทียมนี่ไม่คิดจะลงทุนซื้อเอง
โอ้แรกก็ได้เยอะอยู่บ้างนะเนี่ย1,220
อย่างที่เรียกเขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
1,220 episode ต่อไปหวังว่าคงจะแรกคงจะมากกว่านี้นะ
ดูมาเป็นลูกโป่ง
ครับนะ โอเค
พ่อ พี่จอนนั่นแหละพี่
โอเค
ขอบคุณนะครับที่ช่วยเติมเต็มชีวิตลูกโป่ง
เออ
ไม่ได้มีแค่ลูกเดียวนะ
ไม่โดนใครไอ้สัตว์
โอ้ย แก้วนี้ไม่มีน้ำตาล
นะครับ นะ โอเคนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะจบแล้ว นะครับอย่างที่เราบอกครับว่าจะเล่นแค่ episode ละ1 stage พอ นะครับเพราะไม่งั้นมันจะเสียเวลา นะครับ อ่ะ แล้วก็จบคลิปแล้วครับนะ
งั้นเดี๋ยวลูกโป่งไปทำงานก่อนนะครับ
เวลมันคุณมา เยอะ
นี่ลูกโป่ง
บ้าแล้ว
ใช่ครับลูกโป่งมีแฟนแล้วครับ ต่อจากนี้ไปนะครับทุกคนก็จะว่าลูกโป่งเป็นตุ๊ดไม่ได้อีกแล้ว
เอาเป็นว่านะครับอย่าลืมเล่นเกมมีประโยชน์และหยิบประโยชน์มาจากเกมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่ลูกโป่ง
เดี๋ยวไปดูอัน arena ก่อนเดี๋ยวเขาจบเดี๋ยวจะจบคลิปไปดู arena ก็ได้
นี่ ลูกโป่งแน่นอนครับลูกโป่งมั่นใจ
แล้วพี่ลูกโป่งมั่นใจได้ไง
มั่นใจเพราะลูกโป่งไม่มีเงินให้หลอกครับ
โอ
พี่ลูกโป่งคะแล้วน้องเนี่ยเขาชื่ออะไรคะทำงานที่ไหน
เค
ชื่อยาย่าครับ
บายบายครับ